เอาละค่ะต้องก่อนอื่นนะคะดิฉันพรณพัฒน์เสกความดีค่ะในวันนี้ค่ะขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรนำเดินนะคะในรายการในวันนี้นั่นเองค่ะเอาละค่ะนะคะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะเราจะมาเข้าสู่งานแถลงข่าวความร่วมมือกันระหว่างบริษัท Acer และ Intel ร่วมกับเกมฮอนนั่นเองที่ให้บริการโดยบริษัท Garena ออนไลน์ประเทศไทยจำกัดและสมาคมไทย e-Sport นั่นเองค่ะเรารู้กันพอสมควรแล้วนะคะ
ทีนี้พอมาคำถามที่ถามว่า
อืม
Intel Support e-sport ยังไงบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะเห็นในบทบาทในเมืองไทยเราอยู่แล้ว อย่างเช่น TGS Thailand Game Show ที่เราไปมา
ค่ะ
ก็ใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีรถโชว์ไม่ว่าจะเป็น partner อย่างเป็น Garena อย่าง Garena เราก็ จอยเรื่องรถโชว์เรื่องการเข้าไปผลักดันการใช้งานที่ถูกต้องรวมถึงการหาระบบที่ดีไปให้กับร้านเกม
ค่ะ
เราทำ Product ตัวนี้เนี่ยเราก็มีการคุยกับเกมเมอร์เนี่ยนะครับว่าอะไรที่เขาต้องการจริงๆนะครับแล้วก็สำเร็จออกมาเป็น Product นะครับฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยจิ๊กซอว์ตัวที่มันเติมภาพของ ตัว e-sport ให้เต็มเนี่ยวันนี้เราก็มีความพร้อมนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ FIFA Online 3นะครับที่ผ่านมา2เดือนที่แล้วทีมไทยเพิ่งได้ World Champ ที่เกาหลีนะครับ
อ๋อ
โอเคเกมที่ 4ก็คือ PB กับ PX Support Thailand นะครับ4เกม
อืม
แต่ปีหน้าเราก็มีเกมใหม่เข้ามาด้วยนะครับ
อืมโหได้แชมป์ที่เกาหลีด้วยนะคนไทย